ต่อไปจะเป็นการ ใส่สายกีตาร์นะครับที่ถูกต้อง จะได้ป้องกันการ เพี้ยนของสายนะครับการใส่สายที่ที่ดีนั้นมันก็ช่วยได้ ยกตัวอย่างเช่น สายสายเบอร์ใหญ่เราควรจะต้องใส่ ในลักษณะนี้ นะฮะแล้วก็ไม่ไม่ควรจะเผื่อสาย ให้มันยาวจนเกินไปนักนะสมมติว่าคุณดึงมาแล้วตึงตึงไปจนสุดแค่นี้เนี่ยคุณก็นับมาสักหนึ่งลูกบิดก็ได้แล้วก็ถอยหลังมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ หมุนทางนี้ อันดับแรกเลยจะให้สายกีตาร์เนี่ยมันจะอยู่ ด้านบนของปลายกีตาร์เห็นไหมฮะ อ่าแล้วหลังจากนั้น รอบที่สอง ก็จะลงมาอยู่ใต้ ของปลายสายกีตาร์ นะครับ เพียงเพียงเท่านี้เนี่ยจำนวนรอบก็จะไม่เยอะ แล้วแล้วสายกีตาร์นี่จะจะมั่นคงมาก เนื่องเนื่องจากว่าปลายของสายกีตาร์นั้นถูก ถูกตัวมันเองบีบเอาไว้ จึงทำให้เกิดความมั่นคงแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จแล้ว นะแล้วหลังจากนั้นคุณก็ตัดทิ้ง ก็พอแล้ว ต่อมาจะเป็นการใส่สายกีตาร์ที่เป็น สายเล็กๆเช่นสายหนึ่งหรือสายสองสายสามประมาณนี้ นะครับวิธีการใส่สายที่มีขนาดที่เล็กกว่านะเพื่อความมั่นคงเราก็ จะใช้อีกอีกวิธีหนึ่งซึ่งก็ช่วยให้เกิด ความมั่นคงได้ได้ได้ดีมากเช่นกันนะฮะการใส่ก็คือ เมื่อเมื่อเมื่อร้อยสายเข้าไปแล้วเนี่ย ให้ตลบสายกลับมา ข้างใต้ไม่ทราบเห็นไหมเห็นนะน่าจะเห็นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ตวัดขึ้น ตวัดเมื่อเมื่อตวัดขึ้นแล้วเนี่ยอยู่อยู่ข้างใน เราก็จะเริ่มหมุนสายได้เลย นะม้วนสายเข้าได้เลยวิธีนี้จะทำให้สายกีตาร์แน่นมาก แล้วมันคงจะไม่มีการรูดถอยหลังเด็ดขาดนะครับเมื่อสายตึงแล้วก็เป็นอันใช้ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ตัด ปลายสายทิ้งเช่นกันนะปลายสายก็ไม่ควรจะเหลือเก็บไว้ให้มันมากมายนักนะครับเพราะว่ามันจริงๆมันก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็ ไม่มีสายขาดคุณก็เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่านะครับบางทีเก็บไว้รกรุงรัง ก็มันก็ไม่ดีอะนะครับ ทีนี้ก็ในกรณีที่สายกีตาร์เพี้ยนง่ายๆเนี่ยเกิดจากว่า จำนวนขดรอบตรงนี้ มากเกินไปบางคนเสียดายสาย นะเดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายๆเดี๋ยวผมทำอันนี้ให้ดูที บางคนเสียดายสายซื้อสายกีตาร์มาแล้วแล้วก็ไม่ไม่เข้าใจทีนี้หน้าตามันจะออกเป็นรูปลักษณะนี้ มั่วๆกันอย่างนี้นะซึ่งน่าเกลียดมาก แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นผลที่ทำให้ กว่า คีย์จะเข้าที่ได้เนี่ยสายกีตาร์จะต้องรัดตัวมันเอง จนกระทั่งแน่นมาก นะฮะจากหลวมๆก็ค่อยแน่นไปเรื่อยนั้นคีย์จะเพี้ยน อยู่บ่อยๆ จึงไม่มีประโยชน์ที่จะไปพอกสายให้หนาขนาดนี้นะครับ นะไม่ควรนะฮะจำไว้ครับไม่ควรครับ